เอ้า เลิกใช้หูฟังแปลภาษา จะไปทนใช้ได้ยังไงล่ะ เวลาที่เราใส่แว่นตาใช้หูฟังแบบนี้ แล้วใส่แว่นรู้สึกมันอึดอัดมั่วตัวไปหมดเลย ใครที่มีปัญหานี้อยู่ จับทิ้งจับออกไป เอาไปเก็บไว้ก็พอท่านผู้ชมไม่ต้องทิ้ง เพราะมันใช้ดีอยู่ เอาแว่นตาตัวนี้ใช้โทรศัพท์ได้ ใช้ฟังเพลงก็ได้ กับแว่นตาสุดเท่แบบนี้ท่านผู้ชมเท่ไหมครับ ใครว่าเท่พิมพ์ว่าเท่กูหนึ่งหน่อย และพิเศษมันสามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ที่เราต้องการได้เลย ชอบไหมครับ ชอบพิมพ์ชอบมาให้คุณหนึ่งหน่อยครับ ใส่เท่ๆแบบนี้ แล้วก็ไปตามฝันของเราได้ มันเหมือนอะไรเนาะ ที่สำคัญไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราใส่แว่นตาสายลับอยู่ เพราะมันสามารถฟังภาษาต่างชาติรู้เรื่อง 134 ภาษารวมภาษาไทยด้วยเป็น 135 ภาษา พิกัดที่มุมซ้ายล่างใครมองไม่เห็นตะกร้าสีเหลืองกดไปที่ด้านล่างของคลิปนี้จัดไปเรียบร้อยแล้วครับ บอกนิดนึง คุณหนึ่งรู้สึกว่าเวลานั้นมันจะเทออกมาเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าหน้าคุณหนึ่งหรือเปล่านะ แต่คุณไม่มีปัญหาต่อการใช้งานเพราะเราก็ดันเข้าไป ใครที่มองเห็นคลิปนี้กำลังจัดโปรส่วนลดให้อยู่ รีบก่อนที่โปรจะหมดคุณหนึ่งว่าแว่นตาหมดก่อนโปรแน่นอน จัดไปครับ